ชั่นและ New Collection ใหม่นะคะมาสู่สายตาทุกท่านแล้วสำหรับที่นี่ค่ะโรบินสันพระรามเก้านะคะและพบกับดิฉัน MC รุ่งชุบค่ะรอบนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะในส่วนของกิจกรรมของเรานอกจากเราจะมาแนะนำในส่วนของราคาและโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้วค่ะเรายังมีของรางวัลของสมนาคุณมามอบให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะต้องเน้นย้ำว่าวันนี้เราแจกจริงค่ะสำหรับ จี คิว Band ค่ะบอกเลยว่าสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ที่นี่โรบินสันพระรามเก้าใครที่มีสีดำในร่างกายเตรียมตัวได้เลยเพราะว่าเกมของเราค่ะขึ้นอยู่กับสีดำในร่างกายของคุณนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะเริ่มสนุกรับของรางวัลนะคะต้องขออนุญาตนะคะแนะนำ New Collection ใหม่จาก จี คิว Band ก่อนเลยค่ะในส่วนของ New Collection ใหม่ก็อยู่ข้างกายดิฉันเนี่ยแหละค่ะนั่นก็คือ Super Black Suit นะคะต้องบอกเลยว่าเรามาเอาใจนะคะสำหรับคุณสุภาพบุรุษค่ะที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์การสวมใส่สูทและที่สำคัญค่ะเป็นสูทสีดำนะคะวันนี้เรามารองรับความต้องการของคุณลูกค้าได้อย่างตรงจุดเลยทีเดียวเพราะอะไรต้องบอกเลยว่าเพราะ Super Black Suit ของเราค่ะเป็นสีดำสนิทนะคะเป็นนวัตกรรมการย้อมสีผ้าดำอย่างแตกต่างแบรนด์เดียวในโลกมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะรอให้ทุกท่านนะคะมาจับจองความเป็นเจ้าของและลองสวมใส่กันอยู่เลยค่ะสำหรับที่นี่ จี คิว Band ชั้นสามโรบินสันพระรามเก้านะคะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์กันแล้วเรียนเชิญได้เลยค่ะบางท่านบอกว่าเอ๊ะแล้ว Super Black Suit ดีอย่างไรนะคะในส่วนของ Super Black Suit ของเราอย่างที่บอกกันไปแล้วว่าเขามีสีดำสนิทที่แตกต่างเป็น Super Black มากๆและที่สำคัญค่ะสีดำเขาจะช่วยทำให้คุณนะคะมีบุคลิกภาพนะคะมีไลฟ์สไตล์ที่ดูดีมากขึ้นทันสมัยหรูหราดูมีพลังเพราะฉะนั้นแล้วค่ะใครที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์การสวมใส่สูทวันนี้ค่ะดิฉันมีหนึ่งทางเลือกนะคะมามอบให้กับคุณแล้วสำหรับ Super Black Suit ค่ะนอกจากสีดำนะคะเรายังมาพร้อมกับการตัดเย็บรูปแบบทรง slim ค่ะทรง slim ดีอย่างไรหนึ่งค่ะเขาจะยืดหยุ่นตามสรีระของคุณลูกค้าของคุณลูกค้าที่มีสรีระแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วค่ะวันนี้เราได้นำในส่วนของ Super Black Suit มารองรับความต้องการของคุณแล้วค่ะนอกจากทรง slim เขาจะยืดหยุ่นตามสรีระแล้วเขายังทำให้คุณนะคะคล่องตัวในการเคลื่อนไหวใช้ชีวิตประจำวันด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆแบบนี้ค่ะเราเรียนเชิญทุกท่านมาที่ที่นี่เลยค่ะชั้นสามนะคะเสื้อผ้าบุรุษค่ะและรวมไปถึง จี คิว Band วันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับหลากหลายผลิตภัณฑ์ค่ะที่รอทุกท่านมาจับจองความเป็นเจ้าของอยู่พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะอาทิเช่นวันนี้นะคะเรามีเสื้อยืดนะคะเสื้อเชิ้ตแขนยาวแขนสั้นกางเกงสแล็กต้องบอกเลยว่าเนื้อผ้าของเราค่ะบางเบาใส่แล้วสบายมากๆเลย เพราะอะไร เพราะว่าเราเป็นผ้า cotton อย่างดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อากาศเมืองไทยค่ะทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าร้อนเหลือเกิน เพราะฉะนั้นแล้วค่ะเราจะต้องหาเสื้อผ้านะคะที่ดูแลร่างกายของคุณทำให้ร่างกายของคุณอบอุ่นและระบายเหงื่อได้อย่างดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ จี คิว ของเราจึงมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษพร้อมกับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสำหรับวันนี้นะคะโปรโมชั่นที่บอกว่าพิเศษพิเศษอย่างไร ต้องบอกเลยว่าวันนี้ค่ะสินค้าร่วมรายการของเราทุกผลิตภัณฑ์นะคะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ในรอบประชาสัมพันธ์ สามสิบ นาทีนี้เท่านั้นนะคะลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้านอกเหนือจากประชาสัมพันธ์แล้วค่ะ หนึ่งชิ้นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ สองชิ้นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญค่ะ ถ้าวันนี้คุณลูกค้าช็อปครบ ห้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้เรามีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะคะ เป็นของสมนาคุณจาก จี คิว Brand นั่นก็คือกระเป๋าจาก จี คิว Brand ซึ่งมีมูลค่ามากถึง สามพันห้าร้อย บาทแจกฟรีค่ะ ต้องบอกว่าบางท่านบอกว่าเอ๊ะอยากได้ชุด และก็อยากได้กระเป๋าด้วยทำยังไง ง่ายๆเท่านี้เองค่ะ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามนะคะพนักงานหนุ่มหล่อสาวสวยของเราได้เลยนะคะยินดีให้บริการนะคะ หรือรวมไปถึงค่ะ มาลองสวมใส่นะคะเสื้อผ้าบุรุษชั้นนำแบรนด์ จี คิว ได้วันนี้เรามีห้อง fitting room นะคะ ให้คุณได้ลองสวมใส่กันด้วย ไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะ แต่ดิฉันมั่นใจและ confirm ว่าถ้าทุกท่านได้แวะเวียนเข้ามาในกิจกรรมของเราแล้ว ในส่วนของเคาน์เตอร์ จี คิว Brand แล้วคุณจะต้องจับจองความเป็นเจ้าของอย่างแน่นอน อาทิเช่นวันนี้นะคะ อยากจะแนะนำเลยนะคะในส่วนของ Super Black Suit ตัวนี้ค่ะเหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะวัยทำงานที่อยากมีไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัย สีดำสนิทแบบนี้กับสูทของเราค่ะ Super Black Suit เรียนเชิญได้เลยนะคะเอาละค่ะแนะนำในส่วนของโปรโมชั่นก็ดีนะคะแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเราไปก็หลากหลายชิ้นหลากหลายประเภทแล้วนะคะ อยากจะส่งมอบความสุขด้วยของรางวัลเหลือเกินในรอบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเรามีของรางวัลมาแจกทุกรอบกิจกรรมรอบนี้สามชิ้น เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ คนที่จะได้รับของรางวัลจริงๆแล้วก็แจกฟรีเดี๋ยวดูไม่มีค่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเล่นเกมรับของรางวัลกันสักนิดหนึ่งละกันนะคะ เกมง่ายมากๆ เมื่อเช้าเราก็ได้เล่นกันไปแล้ว แน่นอนว่ารอบนี้เล่นอีกเช่นเคยค่ะ ผู้โชคดีที่จะได้รับของรางวัลคุณจะต้องมีสีดำในร่างกายค่ะ ใครมีสีดำในร่างกายเรียนเชิญได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ค่ะชื่อชุมนะคะ คุณพี่มีสีดำในร่างกายหรือเปล่าคะจะพูดค่ะคุณพี่ก่อนค่ะนะคะคุณพี่มีสีดำในร่างกายอยู่ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราแจกของรางวัลคนที่มีสีดำหนูแจกของรางวัลสามชิ้นนะคะในรอบนี้ คุณพี่มีสีดำหรือเปล่าคะถ้าบอกว่าไม่มีหนูถือว่าโกหกนะคะเห็นชัดเจนมากเลยนะคะใครมีสีดำในร่างกายเรียนเชิญชั้นสาม จี คิว Brand ค่ะสภาพบุรุษนะคะวันนี้เรามีของรางวัลแจกด้วยเกมง่ายมากๆนะคะเพียงแค่คุณพกดวงมาคุณก็สามารถรับของ รางวัลได้แล้วโอ้โหแอบเห็นค่ะแอบเห็นคุณพี่มีสีดำในร่างกายไหมคะมีไหมคะคุณพี่คะถ้าบอกไม่มีหนูแช่งนะคะเออมาเลยค่ะคุณพี่ขาเชิญด้านหน้าเลยคุณพี่ผู้ชายมีไหมคะกระเป๋าก็สีดำนาฬิกาก็สีดำดูซิใจจะดำหรือเปล่านะมาเดี๋ยวเราร่วมสนุกกันกี่ท่านเลยคะหนึ่งสองสามคุณพี่ท่านนู้นไปไหนแล้วคะอ่ะมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นเกมอย่างต่อเนื่องคุณพี่ด้านหลังมีสีดำในร่างกายไหมคะใครมีสีดำเรียนเชิญได้เลยเดี๋ยวเราแจกของรางวัลรอบนี้สามชิ้นนะคะกติกาง่ายมากๆนะคะแต่ต้องสัญญาก่อนนะคะว่าห้ามขี้โกงนะห้ามขี้โกงถ้าอยู่ตรงนี้แล้วจับจองพื้นที่ตรงนี้ไว้เลยนะคะห้ามเข้ามาในเคาน์เตอร์เด็ดขาดเพราะว่าเราจะเอาผลิตภัณฑ์จากเคาน์เตอร์นี่แหละค่ะมาทายว่าราคาสินค้าของเราราคาเท่าไหร่ถ้าตอบใกล้เคียงหรือตอบถูกต้องรับของรางวัลไปเลยง่ายๆแค่นี้เองค่ะอยากได้ไหมคะอยากได้ไหมคะอ่าเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะไปหาในส่วนของผลิตภัณฑ์จาก จี คิว แบรนด์ก่อนโอ้โหเดี๋ยวเราหยิบกางเกงกางเกงตัวนี้ค่ะต้องบอกว่าสีดำสวยมากเลยขออนุญาตนะคะต้องขออนุญาตเก็บป้ายก่อน เราไม่ให้ดูคุณพี่ขาห้ามไม่ดูสำหรับรอบนี้สำหรับคนที่มีสีดำในร่างกายเรียนเชิญเลยค่ะคุณพี่ขาทายเล่นๆทายขำๆสวัสดีค่ะ คุณพี่มีสีดำในร่างกายไหมคะ ทายเล่นๆทายขำๆนะคะคุณพี่ทำบุญมาแล้วใช่ไหมคะเมื่อเช้านะคะอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยไม่ใช่สมองไม่ใช่ความคิดใดๆทั้งสิ้นถามว่า กางเกงตัวนี้ค่ะให้ลองจับก่อนนะคะลองสัมผัสเนื้อผ้าก่อนเลยค่ะว่าของเราบางเบาเนื้อผ้าหนานะคะแต่ว่าเราบางเบาค่ะเพื่อให้สะดวกสบายในการสวมใส่ถามว่าเสื้อตัวนี้อ่ะขอโทษค่ะกางเกงตัวนี้กางเกงสแลกตัวนี้คุณพี่คิดว่าราคาเท่าไหร่ตอบถูกต้องตอบใกล้เคียงรับของรางวัลค่ะ คุณพี่คิดว่ากางเกงตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ คุณพี่คะคุณพี่มีสีดำในร่างกายใช่ไหมคะสามารถร่วมสนุกได้นะคะในรอบนี้สำหรับคนที่มีสีดำในร่างกายคุณพี่คิดว่ากางเกงนี้ราคาเท่าไหร่คะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทพี่คิดว่าเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ หนึ่งพันโอ้โหใกล้เคียงมากๆเลยหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทสำหรับคนที่มีสีดำในร่างกายเรียนเชิญร่วมกิจกรรมเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมตอบคำถามง่ายๆเพียงแค่คุณพกลงมาคุณก็สามารถรับของรางวัลได้แล้วนะคะอยู่ประมาณนี้คุณพี่มั่นใจหรือเปล่าคะมั่นใจคำตอบไหมคะไม่มั่นใจไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา หาสมาชิกเพิ่มก่อนนะคะพี่พูดไปไหนนะคะมีของรางวัลแจกทั้งหมดสามชิ้น สวัสดีค่ะ ยอดคนยังไม่ถึงนะคะต้องลองไปเรื่อยๆนะคะอ่ะใครมีสีดำในร่างกายเรียนเชิญเลยเดี๋ยวเราแจกของรางวัลรอบนี้ทั้งหมดสามชิ้นนะคะในเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะที่เสียเวลาสัมผัสกัน แล้วเรียนเชิญเลยค่ะเรามีของรางวัลมาแจกสำหรับคนที่ตอบถูกต้องและตอบใกล้เคียงได้ง่ายค่ะเพียงแค่เดาว่ากางเกงตัวนี้ราคาเท่าไหร่มาสามพันหรือแจกแค่สามพันเออนี่สวัสดีค่ะ คุณพี่คิดว่าเกงตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ ทายเล่นๆทายขำๆค่ะพี่คะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ I don't know นะคะไม่ speak ไทยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะในรอบนี้มีใครอยากได้อีกไหมคะมีเท่านี้หนูแจกเท่านี้จริงๆนะเอาสิมีไหมคะอ่ะคุณพี่คิดว่าเกงตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ หนึ่งพันสามร้อยผมให้ตอบใหม่เออ ให้ตอบใหม่ให้ตอบใหม่ มีแสดงว่าครอบครัวนี้ผู้หญิงใหญ่ใช่ไหมคะอ่ะมีไหมเอ่ยใครที่มีสีดำในร่างกายเรียนเชิญเราคุณพี่มีสีดำไหมคะ มีไหมคะมาเลยค่ะมาเลยค่ะรอบนี้แจกของรางวัลสำหรับคนที่มีสีดำในร่างกายแล้วคุณพี่ขาไม่มาหนูแช่งนะคะแช่งขอให้จมนะคะเออ มาเรียนเชิญเลยค่ะสำหรับคนที่มีสีดำในร่างกายมาร่วมสนุกกันนะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้เรามีของรางวัลมากกว่าสามชิ้นแจกฟรีนะคะถ้าพิธีกรนะคะหรือว่า MC เราติดใจอยากเล่นต่อและแจกอย่างต่อเนื่องเลยมีของรางวัลวันนี้นะคะมีโควต้าอยู่ยี่สิบชิ้นเพราะฉะนั้นรอบนี้แจกสามชิ้นคุณพี่ขามาเลยค่ะคุณพี่ขาอันดับหนึ่งอันดับสองอ่านับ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 สามทายว่ากางเกงตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ คุณพี่มีสีดำในร่างกายค่ะ คุณพี่ล่ะค่ะคุณพี่ล่ะค่ะเดินมาเลยค่ะเดินมาเลยค่ะคุณพี่ว่ากางเกงตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะเดี๋ยวพูดไปค่ะคุณผู้ชายคะอย่าพูดนะคะอย่าพูดนะคะใครมาแล้วเดี๋ยวจะให้จับถังหมูตรงนี้นะคะอ่ะคุณพี่คิดว่ากางเกงนี้ราคาเท่าไหร่คะ ราคาเต็มเลยค่ะภาษีเรียบร้อยแล้วคิดว่าราคาเท่าไหร่ตามป้ายเลยเท่าไหร่เลย เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ คุณพี่คะของไปราคาสามพันคุณคิดว่าเท่าไหร่เออพี่ว่าเกงตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะคุณพี่คะทายเล่นๆทายขำๆทายถูกของรางวัลเท่าไหร่คะ สองพันบาทคุณพี่ล่ะคะ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ในคนละใบหรือยังเอ่ย คุณหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์แสดงว่าไม่ใช่ตัวเลขเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณพี่ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ค่ะคุณพี่คิดว่าเกงตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ หนูหลับรอนะคะพี่ขาใครมีเสือมีหมอนไหมคะอ่ะพี่คิดว่ากางเกงตัวนี้ราคาเท่าไหร่ สองพันห้าร้อยบาทนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันรอบนี้แจกของรางวัลทั้งหมดสามชิ้นนะคะใกล้เคียงที่สุดนะคะใกล้เคียงอันดับสองและใกล้เคียงอันดับที่สามรับของรางวัลสวัสดีค่ะ คุณพี่มีสีดำในร่างกายไหมคะ ชัดเจนมากคุณพี่คิดว่าเกงตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ จี คิว Brand ค่ะพี่ขา เท่าไห คะ หนึ่งพันหกร้อยทุกคนจำตัวเลขตัวเองได้ใช่ไหมคะจำตัวเลขของตัวเองได้นะคะอย่าให้เพื่อนบ้านขโมยไปเด็ดขาดนะคะเพราะว่าตัวเลขนี้ค่ะเราจะเป็นคำตอบในเกมนี้สวัสดีค่ะด้านหลังค่ะมีสีดำในร่างกายไหมคะอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะมีสีดำในร่างกายไหมคะ มีไหมคะหยุดก่อนค่ะคุณพี่คิดว่าเกงตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ มาเรามาดูราคากันดีกว่าว่ากางเกงตัวนี้ที่เรามาทายราคากันให้เราจากเนื้อผ้าก่อนนะคะว่าเนื้อผ้าขนาดนี้คัตตันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่และบางเบาเหมาะสำหรับสภาพอากาศของเมืองไทยด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูราคากันสิว่าเขาจะเกินราคาหรือไม่นะคะมาคุณพี่ขาหนูให้คุณพี่เป็นคนเปิดป้ายราคา ถูกต้องค่ะแต่ต้องตอบหมายเลขจริงนะคะเท่าไหร่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบใครตอบใกล้เคียงที่สุดคะ คนไหนคะคุณพี่ตอบเท่าไหร่คะหนึ่งพันหกค่ะมีใครตอบอันดับที่สองคะ พันหกเก้าสิบมีใครตอบใกล้เคียงอีกไหมคะ
พันเจ็ดห้าสิบ
เท่าไหร่คะ
พันเจ็ดห้า
พันเจ็ดห้าสิบใกล้เคียงกว่านะคะเพราะฉะนั้นคนที่ตอบหนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบรับของรางวัลค่ะ หนึ่งชิ้นนะคะท่านต่อไปค่ะเท่าไหร่คะอันดับที่สอง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทและอันดับที่สามค่ะตอบเท่าไหร่คะ
พันเจ็ดห้าสิบ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะต้องบอกเลยว่าสินค้าของเรานะคะราคาเพียงแค่หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบบาทเท่านั้นค่ะใครที่บอกว่าชื่นชอบหรือเราสัมผัสดูแล้วอยากจะจับจองความเป็นเจ้าของเรียนเชิญด้านในได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ที่นี่ค่ะโรบินสันพระรามเก้าแห่งนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษพิเศษนะคะวันนี้ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะในรอบกิจกรรมแบบนี้นะคะและรวมไปถึงค่ะในรอบประชาสัมพันธ์ของเรายังแนะนำนะคะในส่วนของ New Collection ใหม่ด้วยและหลายท่านบอกว่า New Collection ใหม่สวยมากๆเลยถูกต้องค่ะเพราะว่าเขาเป็นในส่วนของ Super Black Suit เพราะฉะนั้นแล้วค่ะเขาจะมาสร้างความมั่นใจว่าสร้างเสน่ห์ให้กับคุณสุภาพบุรุษนั่นเองนะคะไม่ควรพลาดค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้จาก จี คิว Brand นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะที่มาร่วมสนุกและรับของรางวัลนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาค่ะมาเจอกันได้พร้อมกับสินค้าดีราคาประหยัดจาก จี คิว Brand และรวมไปถึงค่ะโปรโมชั่นสุดพิเศษเน้นย้ำนะคะว่าในรอบกิจกรรมค่ะเราจะลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนอกเหนือจากรอบกิจกรรมไปแล้วยังลดอยู่ไหมต้องบอกเลยว่าเราก็ยังมีส่วนลดค่ะหนึ่งชิ้นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองชิ้นลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและนอกจากนี้ค่ะถ้าคุณลูกค้านะคะซื้อครบ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะได้โชคครั้งที่สองไปเลยเพราะว่าเราจะแจ นะคะในส่วนของกระเป๋ามูลค่า สามพันห้าร้อย บาทฟรีทันที ว้าว พิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับ สินค้าดีราคาประหยัดจาก จี คิว Brand ค่ะ มาสร้างความมั่นใจนะคะให้กับคุณสุภาพบุรุษที่อยากมีไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัย เท่หรูหราดูดี มีสไตล์เรียนเชิญได้เลยสำหรับ จี คิว Brand ค่ะ และดิฉัน MC ลูกชุบนะคะต้องขออนุญาตพักเสียงตามนี้ก่อนค่ะ และเดี๋ยวมาเจอเจอกันใหม่ในรอบหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Azatix presents.